เฮ้ย ดูแล้วชอบใจ กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเฮ้ย
Bring me down, pick me up, that's a start. Always popping, Zan, yeah. My body hurts, can't stand. Restart system.
กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาสอนมาโค Razer นะครับ ตามที่เคยพูดไปในคลิปไลฟ์สดนั่นเองนะครับผม คลิปไหนคลิปนี้ครับผม ไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมได้นะครับ โอเค จากจากนี้เอ้ยต่อจากนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาสอนมาโครกันเลย ให้เรามีแอปหรือเมาส์มาโครก่อนนะครับ คือเป็นแอป เอ้ย คือเป็นแอปของ Razer เอ้ย Razer นั่นแหละครับ Razer Razer ก็เหมือนกันแหละครับ แล้วก็มีแอปนะครับผม จากนั้นให้เรากดมาที่มาโครนะครับ ทำตามผมมาได้ทุกคลิป เอ้ย ได้ทุกอันนะครับ จากนั้นนะครับ ให้ผมจะขอยกตัวอย่างเป็นเซิร์ฟของผมเองนะครับผม ให้ว่ามันใช้ยังไงนะ โอเคนะครับ ผมจะตั้งของประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นบังเกอร์นะครับ อันนี้เป็นยายา อันนี้เป็นอาหารนะครับ อันนี้เป็นกระสุนไม่เกี่ยวหรอก แต่ผมเอาไว้ข้างในไว้นะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับให้เรากดไปตรงนี้นะครับ แล้วกดไปตรงนี้ เดี๋ยวผมพบย่อตรงนี้ก่อนนะครับ กดไปตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อมันซะ เราจะเอาอะไรนะครับ อย่างผม ยา กับ บังเกอร์ บางคนงง เอ้ย เดี๋ยวมันจะใช้ด้วยกันได้ยังไงนะครับ ให้เรากดไปตรงนี้ดูนะครับ ก็คือแบบมันจะปั๊มยาแบบปั๊มยาเสร็จปุ๊บก็จะวางบังเกอร์กั้นไว้ให้ด้วยนะครับ ไปประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปให้ดูกันเลย ให้เรากดไปตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ก่อน แล้วก็ปรับ delay นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ โอเค แล้วกดไปตรงนี้ กดไปที่เลขสาม คลิกขวานะครับ เลขสอง คลิกขวา เลขสี่ คลิกขวานะครับ เลข แล้วก็เลขหนึ่งนะครับ แล้วก็กด stop นั่นเอง ตัวนี้คือจะมาโครเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเรากดไปที่เมาส์นะครับ แล้วเราจะเปลี่ยนเป็นเมาส์ เออ เราจะเปลี่ยนเป็นอันบนนะครับ ก็คืออันบนตรงนี้นะ แล้วกดไปตรงนี้นะครับ ให้กดไปที่มาโครนะครับ แล้วก็จะเป็น มันมีอันเดียวอยู่แล้วครับ มันก็จะล็อกให้ ให้เรากดเป็นอันแรกนะครับ แล้วก็เซฟ จากนั้นเราลองกดปุ่มเมาส์บนดูครับ เห็นไหมเห็นไหม delay ฮึบ นี่เห็นไหมประมาณนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ ผมจะยกตัวอย่างแค่เซิร์ฟผมเซิร์ฟเดียวนะครับ ใครเล่นเซิร์ฟอื่นก็ลองไปปรับแต่งกันดูเอาเองนะครับผม สำหรับ X Mouse นะครับ เดี๋ยวผมก็จะสอนนะครับ แต่สอนแค่ยิงไวนะครับ ยิงรัวเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเป็นกับ X Mouse เท่าไหร่นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ อาหารอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ อาหารอยู่ช่องที่ห้าถึงช่องที่แปดนะครับ แล้วไปดูง่ายๆครับ ช่องที่ห้าถึงช่องที่แปด แล้วก็กดไปที่มาโครเหมือนเดิมครับ กดไปที่บวกนะครับ กดเปลี่ยนชื่อครับ เขียนว่าอาหาร จะได้จำง่ายๆครับ โอเค จากนั้นกดไปที่เหมือนเดิมครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เหมือนเดิมครับผม ก็จะเป็นช่องที่ห้าใช่ไหมครับ ห้า คลิกขวา หก คลิกขวา เจ็ด คลิกขวา แปด คลิกขวา แล้วก็กลับมาเลขหนึ่งครับ กด stop ครับ กดที่เมาส์ครับ เปลี่ยนอันนี้นะครับ เป็นยานะครับ เอ้ย เป็นอาหาร โอเค ปรับอันนี้เป็นอันเดิมนะครับ กดปุ๊บ เซฟ ลองกดดูครับ นี่ครับ นี่ครับ ติดนะครับ บาง บางทีมันก็ไม่ติดบ้างครับ แต่ยาม แต่อาหารมันก็ไม่ค่อยจำเป็นหรอกครับ มันก็จะ จะส่วนนี้มากกว่านะ นี่ ใช่ปะ ยิง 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 ยิงไปจะตายปุ๊บ อาหารจะหมดปุ๊บนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จากนั้นจะเป็นมาโครยิงรัวนะครับผม จะเป็นเฉพาะแต่แต่ละปืนนะครับ อันนี้ผมไม่มาโครนะ ผมกดคลิกค้างนะครับ ฟัง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลองไปเปลี่ยนกันเลย แนะนำนะครับ ไม่ต้องไปใช้มาโครนะครับ ยิงรัว ให้กดไปที่ตัวนี้ครับ มาโครไม่ต้องไป เราไม่ต้องไปปรับที่มาโครนะครับ เราปรับอย่างนี้ดีกว่า กดไปอันนี้นะครับผม กดไปที่ right click นะครับ โอเคครับ แล้วก็กดไปที่อันนี้ครับ เทอร์โบ ปรับไปยี่สิบเลยครับ โอเค ทีนี้ก็จะได้แล้วครับ แล้วก็กด มันจะเร็วขึ้นนะครับ เห็นปะ ถ้าเราปรับ delay ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งนะครับ ยังไม่จะเร็วเท่านี้ครับ เพราะเซิร์ฟมันกันไว้ ประมาณนี้ครับผม นี่ มันจะเร็วขึ้น จะตายปั๊บ นี่ บวกไว้ครับครับ ครับ โอเคครับผม จากนั้น เราจะมาสอนมาโครยิงรัวของ ของ เอ่อ ของ Xmouse กันนะครับ เอ้ย ไม่มีแอป Xmouse นะครับ ก็ไปโหลดมานะครับ เราจะได้เป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ให้เรากดไปที่ Add นะครับ แล้วก็ไปที่ เอ่อ java dot exe ครับ แล้วเราใช้อันไหนยิงนะครับ แล้วก็กดไปตรงนั้น นี่ใช่ ใช้คลิกขวายิงนะครับ ก็กดตัวนี้ครับ ไปอันนี้นะครับผม ก๊อปอันนี้มาทั้งหมดครับผม เปลี่ยนเป็นหกครับ เปลี่ยนเป็นศูนย์ครับ เปลี่ยนข้างๆเมาส์นะครับ สำหรับคนที่มีข้างเมาส์นะ แต่ผมไม่ได้ละ ผมตั้งมาโครนี้ไป โอเคนะครับ อันนี้คือมาโครของ Xmouse นะครับ ลองดู เห็นป่ะครับ เห็นป่ะ นี่ เห็นป่ะ ผมแนะนำนะครับ ของ Xmouse ต้อง สามสิบ ขึ้นนะครับ ถ้า ถ้าจะเล่นเซิร์ฟผมนะครับ ต้อง สามสิบ ขึ้น แต่ สามสิบ ขึ้นแนะนำกดเองดีกว่าครับ ปกติมันจะกันที่หกสิบห้าใช่ป่ะครับ นี่กดกันที่หกสิบห้า ถามว่าได้ไหม มันก็ได้ครับ มันก็ได้ แต่มีสิทธิ์หลุดนะครับ ถ้าไปยิงจริงๆ มีสิทธิ์หลุดนะครับ คลิกซ้ายก็เหมือนกันนะครับ อยากตีไวนะครับ ก็กดไปตรงอันนี้นะครับ แต่แค่กดก๊อปอันนี้อันนี้มาครับ เปลี่ยนเป็นอันที่หกครับ เปลี่ยนเป็นศูนย์ก็ได้ครับ กดคลิกซ้ายค้างเลยครับ อันนี้คลิกขวาค้างครับ ก็ประมาณนี้ครับ มาโคร ก็สำหรับวันนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มาสอนมาโครแค่นี้สำหรับตามที่ตามไลค์นะครับ ผมก็สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
And I got two thick thighs, wanna link the gang. I got red, I got blue, what you want? The Chanel, Balenciaga, Louis Vuitton. She know I.